เอา
สวัสดีครับผม นี้เราจะมารีวิวห้องครับ ห้องผมเอง ครับ ถึงแล้วครับ ต่อไปเนี่ย
รีวิวแล้ว
รีวิวเสื้อก่อนเลย
ไหน
นี่ เสื้อเล่นอยู่ตาก นี่เหมือนกัน นี่นี่
ไวไวจริงแล้วโอ้โห
อันนี้เสื้อแข็งฟุตซอล ฟุตซอลคุมละ นี่เป็นเสื้อซ้อมที่ตากแหละ ตอนนี้เสื้อซ้อม นี่เสื้อราชดำเนินเสื้อซ้อม นี่เสื้อราชดำเนินเสื้อซ้อม นี่เสื้อใครไม่รู้ไม่ต้องสนใจ
อ่าได้รีวิวไหนโอ้โหเชี่ยแชมป์อ่ะ
เสื้อแรกมากับแพ็คแป๊บเดียว นี่ก็ ตนนอนเค แล้วก็ เสื้อคณะหัวใจ
คืออะไรครับ
ไม่ต้องรู้หรอกไม่ต้องรู้หรอกนี่ เสื้อใครก็รู้ดูก็รู้ว่าเสื้อใคร
เนี่ยเนี่ยไว้ทำไมแล้วเนี่ย
ได้
เนี่ย
ไม่เล่นฟิตเนสเลย
นะทำให้ดูหน่อยเนี่ย
อันนี้อันนี้บอยบอยเราเนี่ย
อ่า เวลาเอาผู้หญิงมาอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ
เนี่ย ปึ๊บ
เหี้ยโอเคได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ดีดัมเบล
เคยเคยทำทำทำทุกวัน
อ่ะเอามาตั้งโชว์
ไม่ทำเลย
ไว้แรงเป็นเลยแบบว่าแรงบันดาลใจ ตั้งไว้เฉย ก็อะไรนะ
อ่ารีวิวในตู้ในตู้
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
ในตู้มีอะไรบ้างไง
มีรองเท้าสิจ๊ะ นั่งนี่นั่งนี่นั่ง
อ๋อ
อาดิดาสครับ
อันนี้ดัส ขายไหม
ไม่เก็บไว้
อะไร
รองเท้าวิ่งครับ
ทำวิ่งไม่ซักมั้งงั้นเนี่ย ฮะ
ใส่อยู่ครับแต่มาไว้ในตู้ครับไม่มารีวิวครับ
<laughs> ไม่เหลียวครับเตรียมครับ
นี่ก็ในกินกันครับ
ได้ซักไหมคุณเนี่ย
ไม่ใช่
ยังไม่ซักอ่ะ
ขี้เกียจซัก
<laughs> ผมดูเหี่ยวบนเกาะ อะไรเฮ้ยแผนว่ะ
รองเท้าสอครับ ดูความเท่ครับ
ดู เท่ลึกกันเนี่ย
ดูความเท่ก็รู้
ใช่จริงเลย
สตาร์ทครับ
นี่ดู อืมยังเก็บไว้อีกไอ้เงี้ย
เก็บไป
เหรอเหี้ย
รองเท้าวิ่ง
วิ่งแล้วสายวิ่งเลยไหมนี่
อันนี้ได้อะวิ่งเดียวเอง
เฮ้ยกูดีกูดีกูเคยยืมสายอยู่
ไนกี้
กัดตีนที่ผ่าย
คู่ปลอม ดูความพัง
เอ้ยอีปีอีปีไหนไม่รู้ทำไมครับตอนที่กูยืมมึงสายอ่ะกัดตีนที่ผ่ายเลย กูนี่แหละ
ครับดูความพังแปะไว้ของก๊อปของปลอมอะ
บอกให้สายแพนสายแพนไม่เชื่อเลย
เนี่ยแปะนะ
พัตตาดัน
แพ้นี่แม่ใคร
ฮะ
แพ้นี่คืออะไร
แพนก็ถือรองเท้าซะนี่ห่อรองเท้าซะ
อ๋อ โอ้
นี่ดูลายเซ็นมีลายเซ็นด้วยใครอยากได้ลายเซ็นพี่เวฟครับ
อะอะไรอะไรสิ นี่รองเท้าวิ่งคู่นึง
เท้าวิ่งนี่คนนี้สวย
อันนี้มันสายเที่ยวได้เลยไง
อืม
แต่มันหนัก
นั่นน่ะดูให้กล่องไม่โคตรเยอะ มีอะไรโอ้โหมีไนกี้ครับพี่น้องนี่ครับไนกี้ของโรนัลโด
คู่ที่แพงที่สุดคู่แรก
เท่าไหร่
หกพัน
หกพันครับดูครับซื้อมาเก็บ
ใส่ใส่จนยุ่ยหมดแล้ว เก็บอะไรก็ไม่ใส่ใส่ไม่ได้แล้ว
อ่าบุมึงน่าจะเก็บไว้เออเฮียมึงใส่ต้องยุ่ยมาเลย
ฮะ อ่ะ
ใช้คุ้มไง
ก็มีตังค์ซื้อคู่กัน ไม่มีตังค์ซื้อแล้วมัน
ดูครับคลังรองเท้าครับ
นี่ก็
ใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับ นี่ครับอะไรนี่อะไร
ซี อาร์ เจ็ดไงโรนัลโด
โรนลโดครับคู่นี้โรนลโดให้มาครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮีย
ซี ซี อาร์ เจ็ด ซีอาร์เจ็ด
เฮียซี อาร์ เซเว่น ครับ
เนี่ยไม่ได้ซักอะไร
ไม่ได้ซักครับ เก็บไว้อย่างเงี้ยครับ
นี่คู่สายประจำ
นี่อันนี้กูใช้ประจำครับ เหมาะนี่ครับเปลี่ยนมาใส่พูม่าแล้ว
อืมโคตรเท่ ดูดูเลย
อะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
หมดแล้วไงข้างบนเนี่ยเสื้อผ้าเลย
ไม่มีอะไรแล้ว
เย้เสื้อเยอะแยะไอ้เหี้ยต้องรีวิวเสื้อตรงไหนประทับใจอะ
เสื้อไม่อยู่ในตู้ก็โชว์หมดแล้ว โชว์หมดแล้ว
เสื้อเยอะแยะนั่น
เสื้ออะไรมีเสื้ออะไรไม่รู้เสื้อเสื้ออะไรอยู่บ่
นิวเสื้อเก็บไว้อันเสื้อเก็บไว้อันเสื้อที่มึงจะที่ลึกเก็บไว้ไง
นี่นี่นี่
เออเนี่ย
เสื้อปะปะชิมมสาม
ดูรูปดูรูปดูรูปพี่ดูรูปแต่ละคนอะ
ไม่เอา
ดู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 
ไม่เอาไม่เอา
อ่า อะไรวะ
นี่เสื้อปะชิม
ไม่ให้ดูรูปเลยดูนี่รูปสาว
ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้ว
นี่อะไร
หนังสือหนังสือเรียน
หนังสือเรียนได้เหรียญมา
ไม่ได้เรียน มีมี
รูปอะไรรูปจบแต่ยังไม่จบ <laughs> นี่อะไรเนี่ยค้างทำงานนี่
ทางทำงาน มาตั้งโชว์เฉยๆ ไม่มีอะไรแล้ว
รีวิวที่นอน เป็นไง
ไม่มีรีวิว
เอาแจกเสื้ออัน
เด็กเสื้อเลย
อ่า
เดี๋ยวหา
วันแจกเสื้ออันเนี่ยใครเป็น เอฟ ซี ของ พี่เวฟถ้าไม้เบอร์ยี่สิบสามนี่ เขาจะแจกเสื้อครับ อีเหี้ยผมมาใกล้จริงวะ
เดี๋ยวอยู่ไหนวะเสื้อ
ตัวนั้นไหนตัวที่ที่มึงแจก เอาเอาเอาแจกเสื้อครับแจกเสื้อใครอยากได้ก็ เดี๋ยว
ใครได้ก็เอฟมาครับ
เอฟมาครับตัวไม่กี่บาทครับมามาไง
ยี่หาย หาย
ซักยัง
ไม่ทำ
ต้องตามตามตามนี่ครับตอนนี้เสื้อขังข้างนอก
เดี๋ยวมีตัวนี้
นะนี่ตัวนี้ครับหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวครับ
ตัวเดียวพอ
หนึ่งตัวครับ F มาครับ F มาครับ C อะไรเขาเรียกว่า C แรกเลย
อะไร
ไอ้ที่เขาเรียกอะไร C แรก C
ซีเอฟ
C F
ซีแพ็กเกีย
C แรก C F C F มาครับครับ เปิดประมูลครับครับใครอยากได้ก็มาครับหนังถืออ่ะ ตัวนี้แหละ เอาเอายังไงยัดใกล้จริงเหรอ ยังไงยังไง แจกยังไง
ไม่รู้
อ่าน ใครอยากได้เม้นมาครับเดี๋ยว เราจะทำการสุ่มครับ
ถูกใจก็แจก
ถูกใจเดี๋ยวเจ้าตัวถูกใจคอมเมนต์อันไหนเขาก็แจกอันนั้นเลยครับจบแจกคนนั้นเลยครับเดี๋ยวเราจะตาม ทิ้งที่ทิ้งทิ้งซื้อเฟซไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปครับเราจะไปส่งถึงที่เลยครับ เอาดิหนุ่ย อ่าน
อ่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ บาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราเลยครับไปครับ